สวัสดีค่ะ วันนี้นะลูกค้ากลับมาพบกับแหม่มอีกเช่นเคยอีกแล้วนะคะ ลูกค้าในช่องของแหม่มรถสวยนะคะ วันนี้นะคะลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าสำนักงานใหญ่ค่ะ ที่เสรีไทย หกสิบแปด มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้นะคะแหม่มมาเอาใจนะคะ คนรักอัลติสนะคะ ลูกค้าเป็นรถที่ขายดีประจำบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ เป็นรถนะคะมาบอกเลยติด top five นะคะ ลูกค้าใครนะคะที่ชื่นชอบรถอัลติสนะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้าแหม่มแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota อัลติส นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ แต่เปลี่ยนโฉมเป็น Minor Change แล้ว ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าประวัติดีนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ารถเราไม่มีการเฉี่ยวชนชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ บอกก่อนเลยว่ารถคันนี้นะคะ สภาพใหม่เหมือนป้ายแดงเลยนะคะ เป็นรถมือเดียวนะคะ ลูกค้ามีเล่มทุกคันนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดค่ะ ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ รถคันนี้ค่ะลูกค้าก็จะเป็นบอดี้สีบรอนซ์เงินเลยนะคะ เป็นรถนะคะที่ขายดีที่สุดเลยนะคะ ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าของเขาเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนแน่นอนเลยนะคะ ในส่วนของไฟค่ะ ไฟก็จะได้เป็นไฟ multi reflector นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มีตราสัญลักษณ์ของ Toyota ด้วยนะคะ ลูกค้าและทะเบียนก็จะได้เป็นทะเบียนนี้เลย ห้ากไก่พสำเภาหนึ่งห้าห้าเก้า นะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ารายได้นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ซื้อคนเดียวจบเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะมาบอกก่อนเลยเป็นรถที่สวยมากๆเลยนะคะส่วนส่วนของในส่วนของยางค่ะ ก็จะยางก็ได้ยางเป็นยางปีใหม่นะคะ และแม็กโรงงานเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้ายางยังดอกเต็มอยู่เลยนะคะ ใช้กันยาวๆไปเลยนะคะ ตัวอักษรค่ะก็จะเป็น วี วี ที ไอ นะคะสำหรับรถคันนี้ Duo วี วี ที ไอ เลยตัวอักษรติดมากับข้างรถนะคะ ลูกค้า กระจกค่ะจะเป็นมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ มาดูกันต่อเลยที่จับค่ะที่จับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้ารอบๆตัวรถนะคะคันนี้นะเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะให้ดูในส่วนของล้อหลังก่อนเลยนะคะ รถคันนี้นะคะลูกค้าไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ลูกค้ารถสภาพใหม่เหมือนป้ายแดงนะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ เป็นรถปลดระวางและเป็นรถป้ายเขาเรียกว่าเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะเขาจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะลูกค้าและมีตาสัญลักษณ์ขอโทษอ่ะขอโทษค่ะเป็นไฟ แอล อี ดี และไฟทับทิมนะคะ มีตาสัญลักษณ์ของ หนึ่งจุดหก จี ให้แล้วนะคะ ลูกค้ามีกรอบเพชรยนต์เลยนะคะและมีสัญลักษณ์ของ Corolla Altis นะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ารถสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่ะใครไม่ใครพลาดนะบอกบอกเลยว่าเสียดายนะคะ บอกเลยคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูค่ะภายในของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับภายในของเขานะคะ ลูกค้าเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ เป็นคอนโซลสีดำตัดกับคอนโซลสีครีมเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ ลูกค้าในส่วนของแผ่นเพจอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้านี่เดี๋ยวมาซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ และในส่วนของน็อตทุกตัวนี่เลยนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของปุ่มนะคะ จะเป็นปุ่ม Engine Start นะคะ ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาอยู่แสนเจ็ดนะคะสำหรับรถปี สองพันสิบหก คันนี้ค่ะ ในส่วนของเบาะค่ะจะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ลูกค้า ภายในค่ะลูกค้านี่เลยนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ค่ะลูกค้าจอค่ะจะได้เป็นจอทัชสกรีนแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้นะคะ เปิดเพลงเสียงอ่า ยู ดี ซี ดี ยู เอส บี พร้อมเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลเหมือนกันเลยเป็นสีเบจตัดกับคอนโซลสีครีมนะคะ ภายในค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ ลูกค้าและยังไม่พอค่ะมีที่วางแก้วให้เราด้วยนะคะสองใบเลยนะคะ ที่เก็บสัมภาระมีให้พร้อมกับสำหรับรถคันนี้นะคะ ใครที่ได้ไปนะมาบอกเลยว่าคุ้มมากๆกลิ่นไอความใหม่ยังอยู่ค่ะ เดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูค่ะเอาลืมให้บอกเลย ในส่วนของแอร์ค่ะแอร์อันนี้คันนี้เป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ ลูกค้าเดี๋ยวแหม่มนะคะ จะพาไปดูค่ะลูกค้าในส่วนของนะคะ ลูกค้าอัพห้องผู้โดยสารกันบ้างค่ะ ในห้องผู้โดยสารค่ะจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เป็นสีเบจแต่คอนโซลสีดำเลยนะคะ ภายในสีเบจนะคะ เป็นสีเบจบอกเลยว่ารถใหม่สะอาดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะเขาเรียกว่าอะไรแผ่นยางนะคะ ที่วางเท้านะคะ มีให้พร้อมเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนเลยนะคะทุกซอกทุกมุมทำความสะอาดรถชงเก็บงานเรียบร้อยนะคะ อนุมัติภายในวันได้เลยใครที่สนใจนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะลูกค้าในส่วนของนะคะ ที่เก็บสัมภาระรถคันนี้นะคะ ในส่วนของรถ อัลติสคันนี้นะคะ ที่เก็บสัมภาระเขาค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะ เดี๋ยวแหม่มให้ดูค่ะน็อตทุกตัวนะคะซูมให้ดูใกล้ๆเลยน็อตทุกตัวของเขายังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้ายังไม่ผ่านการใช้งานนะคะ เป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการชนหนักแน่นอนนะคะ ในส่วนอุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์คันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นยางอะไหล่นะคะลูกค้าอยู่ของโยโกฮาม่าด้วยนะคะ ลูกค้าแม่แรงถุงเครื่องมือให้พร้อมเลยนะคะ และซีลทางมะพร้าวค่ะและยังไม่พอนี่รอยอาร์ตนะคะของเขานี่ทุกจุดนี้ยังอยู่ครบสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้านี่เลยใครได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวน็อต ขนาดน็อตทุกตัวซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเราค่ะ มาดูค่ะลูกค้าในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างดีกว่าค่ะ สำหรับนะคะรถคันนี้นะคะมาบอกก่อนเลยว่าเครื่องยนต์ของเขานะคะแห้งสนิทนะคะ ลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคานทั้งสองค่ะ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ เป็นรถยนต์เครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ รถคันนี้ค่ะลูกค้านี่นะคะลูกค้าไม่ในในส่วนของนี่เลยนะคะ น็อตทุกตัวค่ะลูกค้ายังอยู่ในสภาพเดิมๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตรอยเม็ดอาร์ตนะคะ ลูกค้าเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์คันนี้เป็นนะคะ Duo วี วี ที ไอ แล้วนะคะ ลูกค้าแบตเตอรี่นะคะ เราก็ใหม่เพิ่งเปลี่ยนเลยนะคะ ลูกค้ารอยอาร์ตยังอยู่ครบเลยนะคะมอกค่ะลูกค้าสติกเกอร์มอกนี่เลยนะคะ ลูกค้ายังอยู่ครบเลยนะคะ เป็นรถเดิมๆแน่นอนนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถนะคะ อัลติสนะคะไว้ใช้งานนะคะแหม่มแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เป็น Toyota อัลติส ค่ะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะคะ เปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ในชิ้นแล้วราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ ออกรถศูนย์บาทลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ ออกก่อนมังบอกก่อนนะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ขอให้คุณมีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ ลูกค้าบอกก่อนเลยพนักงานบริษัทข้าราชการ เอส ฟาส ภายใน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ รอรับรถกลับบ้านได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากมาออกรถกับเรานะคะ และยังไม่พอมีโปรโมชั่นเดือนพิเศษสำหรับเดือนเมษาเลย ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง เมษายนนี้นะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มาออกรถกับแหม่มนะคะฟรีค่าตั๋วฟรีตั๋วเครื่องบินสองใบค่ะนะคะและยังไม่พอนะคะลูกค้ามีบริการไฟแนนซ์ขอโทษค่ะมีบริการไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะคะและรถสไลด์ส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ค่ะลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แหม่มด้วยนะคะและแหม่มจะมีคลิปอัปเดตอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะและกลับมาพบกับแหม่มนะคะใน ในคอมอ่าใน อ่า และกลับมาพบกับแหม่มนะคะลูกค้าใน อี พี ต่อไปนะคะลูกค้าว่าแหม่มจะมีรถอะไรมานำเสนอนะคะลูกค้าสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยสวัสดีค่ะ